สวัสดีครับ มาเกมทายคำ ถูกผิดนะครับคำที่เขียนถูก เขียนผิดนะครับจำแนก กันนะครับว่าคำไหนเขียนถูกคำไหนเขียนผิดนะครับชุดที่10แล้วนะครับ ไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่1คำใดเขียนถูกต้องครับ ระหว่าง ปิติ กับปีตินะครับ พร้อมแล้ว จับเวลาครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องคือ ปีตินะครับ ปีติยินดีนะครับไม่ใช่ปิติยินดีนะครับ เวลาเราฟัง คนที่พูดกันมักจะพูดว่า มีความปิติยินดีซึ่งไม่ถูกนะครับที่ถูกต้องต้องใช้ว่า ปีติ นะครับปีติยินดีครับข้อที่2ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่าผัดกะเพรา กับผัดกระเพราครับ พร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลา คำที่ถูกต้อง ต้องใช้ว่าผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราครับ ต่อไปคำถามข้อที่3คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่าผัดไทย กับผัดไทยครับ ผัดไทยมียอยักษ์นะครับกับไม่มียอยักษ์ครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา ผัดไทยนะครับที่ถูกต้องก็เขียนเหมือนกับประเทศไทยนี่นะครับ ผัดไทยครับมียอยักษ์นะครับ ต่อไปข้อที่4ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง คำว่า ผลัดวันประกันพรุ่ง กับคำว่า ผัดวันประกันพรุ่งครับ ต่างที่คำว่าผัดนะครับกับผัดนะครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลาครับ คำที่ถูกต้อง นั่นก็คือ ผัดวันประกันพรุ่งครับ ต่อไปครับข้อที่5คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง ผ้าขาวม้า กับผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าหรือผ้าขาวม้าครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องนะครับเขียนถูกต้องต้องเขียนว่าผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้าครับไม่ใช่ผ้าขาวม้านะครับ ต่อไปข้อที่6ครับ คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่า ผีพุ่งใต้ กับผีพุ่งใต้เหมือนกันครับ ผีพุ่งใต้นะครับ ต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ สระไอนะครับ ระหว่างสระไอไม้มลายกับไม้ม้วนนะครับคำไหนเขียนถูกต้องครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา ผีพุ่งใต้ที่ถูกต้องต้องเขียนตามแบบที่1ครับ ไม้มลายนะครับสระไอไม้มลาย ผีพุ่งใต้ ต่อไปครับคำถามข้อที่7คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่างคำว่า ผุดลุกผุดนั่ง กับผลุดลุกผลุดนั่งครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ ผุดลุกผุดนั่งครับ ผุดลุกผุดนั่งนะครับ ต่อไปข้อที่8คำใดเขียนถูกต้อง ระหว่าง ผู้รากมากดี กับผู้ลากมากดี พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลา คำที่ถูกต้องคือ ผู้ลากมากดีครับใช้ลอลิงนะครับลากครับ ผู้ลากมากดีครับ ต่อไปคำถามข้อที่9คำใดเขียนถูกต้องครับ ระหว่างคำว่า เผลอเรอกับ เผลอเรอ เผลอเรอกับเผลอเรอ เผลอเรอเรออ๋อ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลาคำที่ถูกต้องคือ เผลอเรอครับไม่มีลอลิงนะครับเผลอเรอครับ ต่อไปข้อ ที่10ครับ คำถามข้อที่10ข้อใดเขียนถูกต้องครับ ระหว่างคำว่าแพหลา กับ แพ ราครับ พร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลาคำที่ถูกต้องนั่นก็คือ แพหลาครับ เหนื่อยล้านอนแผ่หลาครับ ผ่านไปนะครับคำถามนะครับเกมทายคำเขียนถูกผิด10คำนะครับ คงจะเขียนถูกกันนะครับ10คำ ก่อนจากกันครับ ก็ฝากการบ้าน เหมือนเช่นเคยนะครับ จำนวน1ข้อนะครับ ซึ่งการบ้านมีอยู่ว่า คำใดเขียนถูกต้องครับ ระหว่างคำว่าพหูสูตร กับพหูสูตรนะครับไม่มีรอเรือและอีกคำหนึ่งมีรอเรือนะครับ พหูสูตรก็คือผู้รอบรู้นะครับ ภาษาอังกฤษว่า scholar นะครับ ภาษาไทยเขียนว่า พหูสูตรครับใช้คำว่าพหูสูตรคำใดเขียนถูกต้องนะครับ ระหว่างพหูสูตรที่มีรอเรือกับพหูสูตรที่ไม่มีรอเรือนะครับก็ฝากไปเป็น การบ้านนะครับ ไป ฝึกนะครับแล้วก็หาคำตอบนะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วก็ พิมพ์ ที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการส่งการบ้านนะครับเป็นการฝึก การเขียนนะครับ สำหรับ คลิป นี้นะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ